เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้พวกนักพัฒนาเกมแต่ละคนที่เป็นคนสร้าง map ใน Roblox ที่มีคนเล่นเยอะสุดๆในตอนเนี้ยอย่าง เก้าสิบเก้า คืน in the Forest เนี่ยเขาเป็นใครเขามีภูมิหลังเป็นยังไงเขาทำเกมอะไรมาก่อนและที่สำคัญคือเขาได้เงินเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาหาคำตอบด้วยกันกับ ความนิยมของ map เก้าสิบเก้า คืน in the Forest นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเป็น map ที่ผู้เล่น Roblox เนี่ยเล่นมากที่สุดครับอย่างน้อยก็ตอนที่อัดคลิปอยู่นะ map นี้ถูกสร้างโดย Cracky โฟร์ ครับจริงๆแล้วพี่แกก็เคยทำเกมมาก่อนละเป็นเกมที่มีชื่อว่า Mall Tycoon ก็อยู่ใน Roblox นี่แหละก็มีคนเล่นเยอะนะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วแล้วก็เกม Park Hour ทุยไม่ใช่ Parkour Tower เว้ยเออคือเชื่อป่ะตอนแรกอะผมอ่านว่า Park Hour จริงๆนะเว้ยแล้วก็ดูมันสะกดดิแต่พอมารู้ทีหลังว่ามันอ่านว่า Parkour Tower ก็ช็อกเลย <laughs> คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากประเทศฝรั่งเศสเว้ยไอ้คำเนี่ยมันเป็นกีฬาหนึ่งที่แบบว่ากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางอะไรเงี้ยคือมันเป็นการฝึกของทหารเว้ยจากประเทศฝรั่งเศสแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการฝึกทหารวะเนี่ยคลิปเนี้ยคือคุณ Cracky โฟเนี่ยพี่แกก็อายุ ยี่สิบ กลางๆครับเป็นคนนิวซีแลนด์ก็คือว่าเป็นประเทศที่ผมเห็นหลายๆคนเลยนะเพื่อนผมเนี่ยก็อยากจะไปต่อที่นิวซีแลนด์กันก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่าประเทศแม่งเนี่ยโคตรสวยเลยคืองี้ครับพี่แกก็เรียนมหาลัยอยู่แล้วตอนนั้นน่ะพี่แกอยู่ปีสุดท้ายครับแบบว่า feel แบบเออกูเป็นพี่ใหญ่ในมหาลัยแล้วอ่ะแบบแก่สุดแล้วอ่ะเออพี่แกก็เรียนวิทย์คอมเว้ยซึ่งผมก็เรียนวิทย์คอมเหมือนกันนะแต่ทำไมกูไม่รวยเท่าเขาวะแทนที่เขาจะโฟกัสกับการอ่านหนังสือเพื่อที่ว่าจะทำเกรดได้ดีๆพี่แกกลับเอาเวลาที่ควรจะอ่านหนังสือไปนั่งทำเกมซะงั้นครับตอนเรียนมหาวิทยาลัยอะนะมันเลยเป็นภาระที่ค่อนข้างจะหนักอึ้งครับเพราะว่าเวลาเรียนเนี่ยก็คือว่าเรียนก็หนักอยู่แล้วใช่ไหมครับเออเราต้องหันเวลามาแบบทำ Roblox อีกคือใจของพี่แกครับอยู่ที่ Roblox เว้ยแต่หัวของพี่แกก็โฟกัสไปที่เรื่องเรียนมันเลยยากที่จะ balance ทั้งคู่ครับพอพี่แกเรียนจบเพื่อนๆก็แยกย้ายกันไปทำงานที่บริษัท tech ใหญ่ๆครับที่ว่ามันดูมั่นคงอะไรเงี้ยแต่พี่แกกลับคิดอีกแบบหนึ่งแล้วก็บอกกับตัวเองว่ามา กูขอลุยสักครั้งหนึ่งก็ได้อันนี้ผมเติมเอาอรรถรสเองนะพี่แกได้ใช้เวลาร่วมไปกว่าสามเดือนเต็มๆโฟกัสกับการทำเกมอย่างเอาจริงเอาจังจนสุดท้ายเกมที่พี่แกสร้างเนี่ยก็เสร็จครับและพี่แกก็ปล่อยลงใน Roblox แต่คือ moment ที่กด release หรือว่าปล่อยเกมออกไปเนี่ยเขาเชื่อด้วยซ้ำว่าเดี๋ยวเกมอ่ะแม่งก็แป๊กพี่แกนะถึงขั้นนั่งภาวนาว่าขอให้เด็กๆเนี่ยชอบทีเออน่าเสียดายตรงที่บทสัมภาษณ์กับนิตยสาร The Spin-Off ของนิวซีแลนด์เนี่ยครับเขาไม่ได้บอกว่าเกมแรกของพี่แกเนี่ยคือเกมอะไรแล้วก็มันแป๊กหรือเปล่านะพี่แกบอกว่าพี่แกเนี่ยครับเล่นเกม Roblox มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า แล้วครับแล้วก็ห้าปีให้หลังจากนั้นอ่ะก็ค่อยเปลี่ยนจากผู้เล่นธรรมดากลายเป็นผู้สร้างเกมเองครับเรียกได้ว่าพี่แกเนี่ยคลุกคลีกับ Roblox มานานพอสมควรรู้จักอย่างกับเพื่อนสนิทเลยก็ว่าได้ครับถึงขั้นที่พี่แกบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่แกเนี่ยไปทำอย่างอื่นนะมันคงเป็นเรื่องที่โง่มากแล้วเบื้องหลังการทำเกมของ Roblox นะครับก็ไม่ได้ง่ายเลยจริงๆแล้วตัวเกมเนี่ยมันต้องเขียนด้วยภาษาโปรแกรมที่มีชื่อว่า Lua ไม่ใช่ภาษาลูนะ
ลมกลมลูอีลูตีลีนุลมยุมลิดวุฒลัทุลายูไซลุยลานงุนและสุรา
เขาเนี่ยครับก็ได้ไปหาโหลดคู่มือไปหา syntax ดูว่าเอ้ยมันเขียนยังไงอะไรเงี้ยครับพออ่านได้บรรทัดเดียวก็แบบเออช่างมันเถอะกลับไปทำงานบริษัท tech แบบเพื่อนดีกว่าเขาได้บอกต่ออีกว่านักพัฒนาเกมที่ประสบความสำเร็จนะครับต้องใจเย็นเหมือนกับผู้กำกับหนังเลยต้องโฟกัสกับไอเดียเป็นเดือนๆบางทีก็ยาวเป็นปีถ้าเกมแม่ง work นะแบบว่ากดสูตรติดอะกำไรคือบานเบะเออแต่ถ้าเกิดว่าเกมมันแป๊กซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะแป๊กกันนะหมายความว่าคุณก็จะเสียเวลาฟรีๆไปสามเดือนสี่เดือนหรืออาจจะห้าเดือนเลยทีเดียวโดยที่คุณไม่ได้อะไรกลับมาเลยมันเป็นธุรกิจที่โคตรจะเสี่ยงในมุมมองของพี่แกนะครับเกมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดตลอดกาลเลยนะใน Roblox อ่ะก็คือเกม Adopt Me มีใครในที่นี้ยังเล่นเกมนี้อยู่ไหมฮะ คือ feel เกมเนี่ยมันก็ทั้งโลกจะเป็นแบบแทบจะสีชมพูเลยอะเนาะ เออ เป็นแนว roleplay ครับ ตัวเกมเต็มไปด้วยสีสัน สัตว์น่ารักน่ารัก ดนตรีใสๆ เพลงก็ feel good ในเกมเนี่ยเราก็สามารถจะแต่งตัวละคร อุ้มเลี้ยงเด็กทารก หรือดูแลสัตว์เลี้ยงที่ฟักออกมาจากไข่เบิ่มๆได้ แต่สำหรับพี่แกนะครับ พี่แกมองว่ามันไม่ใช่ทางของพี่แกว่ะ สไตล์เนี้ย พี่แกเลยปิ๊งไอเดียครับ อยากจะทำเกมมั่ง แน่นอนว่าเกมที่เขาทำไม่ใช่เกมแนว roleplay หรอกนะ ตัวเกมมีชื่อว่า Break In ครับ เป็นเรื่องราวของกลุ่มตัวละครนึงครับที่ติดอยู่ในบ้าน แล้วก็ถูกพวกแก๊งคนร้ายเนี่ยโจมตี เกมนี้นะครับเป็นเกมแนว story หรือว่าเป็นแนวเนื้อเรื่องครับ ข้อดีของเกมแนวนี้เลยนะครับก็คือว่าง่ายต่อการทำคอนเทนต์โดยเฉพาะยูทูบเบอร์ครับ เพราะว่าเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ยเขาเวลาเขาผลิตคอนเทนต์ใช่ไหมครับ ก็คือว่าถ้าเกิดทำคอนเทนต์แบบเก่าๆ เบื่อๆ เกมเดิมๆเนี่ยมันก็น่าเบื่อไม่มีคนดูถูกไหมครับยูทูบเบอร์หลายคนเนี่ยก็เลยชอบหาของใหม่ๆ มาเล่นตลอดหาเกมใหม่ๆ มาเล่น ส่วนนักพัฒนาเองนะครับก็อยากได้ค่าโฆษณาฟรี มันเหมือนกับว่า win-win ทั้งคู่อะครับยูทูบเบอร์ก็ได้เล่นเกมที่นักพัฒนาเนี่ยเป็นคนสร้าง ส่วนนักพัฒนาเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้โปรโมทฟรีๆ โดยที่ว่าไม่ได้เสียอะไร คือพี่แกเนี่ยก็มั่นใจมากเลยนะว่าไอ้เกม Break In ของพี่แกเนี่ยจะไม่มีวันดัง ไม่มีวันปังหรอก เพราะว่าเขาเนี่ยทำมานานมากแล้ว แต่ก็ไม่มีใครเล่นเลย เขาเนี่ยรู้สึกว่ากดดันตัวเองสุดๆว่าเอ้ยอาจจะต้องไปหางานทำในวงการเทคโนโลยีสักที่แบบเพื่อนๆหรือเปล่า เป็นงานที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอปล่อยตัวเกมไปในช่วงแรกๆ มันปังกว่าที่เขาคิดไว้เยอะมากครับ เจ้าตัวเองเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าโฆษณา หรือว่าส่งเกมให้กับยูทูบเบอร์เลยนะครับ แต่พวกยูทูบเบอร์เนี่ยก็มาหาเกมของพี่แกเจอครับ อย่างเกม Break In ของพี่แกเนี่ยมันดังเพราะว่ามีคนคนหนึ่งครับมารีวิว ซึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากครับ ถ้าเกิดว่าพูดถึงเกม Roblox นะเขาเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Flamingo คือว่าคลิปนั้นคลิปเดียวครับมีคนดูเกิน สิบสี่ ล้านวิวเลยทีเดียว แน่นอนว่า สิบสี่ ล้านวิวเนี่ยผมหมายถึงว่าตอนนู้นนะ ตอนนี้มันก็ปาไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วแหละเออพี่แกเนี่ยก็ได้นั่งดูคลิป แล้วก็ถึงกับอึ้งกับการตัดต่อของ Flamingo ครับจนเผลอไปสืบเรื่องเล็กๆน้อยๆว่าเอ้ยคุณ Flamingo เนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นใครเขาก็ได้ไปสืบมานะครับชื่อจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ชื่อว่า Flamingo นะเขาชื่อว่าคุณอัลเบิร์ตครับมีผู้ติดตามกว่า เก้า ล้านคนในตอนนั้นนะนะมีทีมงานอย่างน้อย ห้า คน แล้วก็ทำคอนเทนต์แนว Roblox ซะส่วนใหญ่ จากรายได้เพียงเล็กๆน้อยๆเมื่อ เจ็ด ปีก่อนของ Cracky โฟร์ นะครับ ตอนนี้เขากลับได้รายได้ที่มหาศาลเรียบร้อยแล้วครับ ปัจจุบันนะครับเกม Break In เนี่ยก็มีผู้เล่นปาไปกว่าเกือบ สามพัน ล้านแล้วครับ
พี่ๆ ผมอยากรู้แล้วอะว่าเขาทำเงินได้เท่าไหร่
โอเคน้อง คืองี้มันไม่มีใครบอกหรอกว่าเขาเนี่ยทำเงินหรือว่าทำรายได้เท่าไหร่ เพราะว่ารายได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้อง respect พื้นที่ส่วนตัวของเขาครับ แต่จากบทสัมภาษณ์ของพี่แกครับ พี่แกบอกว่าเขาเนี่ยได้รายได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเกมอะนะ ก็คือว่าคร่าวๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเสียเงินให้กับเกม Break In ไปร้อยหนึ่งใช่ไหม ยี่สิบห้า บาทก็จะอยู่ในกระเป๋าของพี่แกครับ ย้ำว่านี่คือการประมาณนะ แต่ก็ใช่ว่าทุกเกมที่พี่แกทำเนี่ยครับจะประสบความสำเร็จไปหมด อย่างเกม Parkour Tower เนี่ยมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นครับ ทุกวันนี้พี่แกก็ยังไม่ get เลยครับว่าทำไมเด็กๆถึงไม่ชอบเกมนี้กันนะ เรื่องตลกของพี่แกนะครับก็คือว่าเวลาที่พี่แกร่างไอเดียหรือว่ามีความคิดเกี่ยวกับว่าจะทำเกมใหม่อะไรเงี้ยเขาก็จะเขียนลงในสมุดโน้ตครับ ซึ่งส่วนใหญ่อะมันก็จะรกไม่เป็นระเบียบครับ ก็ค่อนข้างแปลกดีนะ เออสำหรับผมอะเพราะว่าเวลาร่างไอเดียอะไรของพี่แกก็คือว่ามันรกใช่ปะแต่ว่าตัวเกมของพี่แกส่วนใหญ่อะมันกลับประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลยอะดิ คือพี่แกเนี่ยก็ยังให้คำแนะนำสำหรับ Developer อีกนะครับว่าเวลาที่จะสร้างเกมอะไรใหม่ขึ้นมาเนี่ย คือเราต้องสวมหมวกเป็นเด็กอะครับ ต้องรู้ว่าเด็กๆเนี่ยสนใจอะไร ทุกเกมของพี่แกนะครับ ก็เกิดจากการต่อยอดเกมที่พี่แกเล่นแล้ว พี่แกรู้สึกว่า เอ้ยมันมันก็สนุกดีนะ และพี่แกนะครับก็ adapt มาเปลี่ยนในฉบับของตัวเองครับ